สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดียามเช้าๆเนาะ ตอนนี้บ่าวแพงกะ อยู่หนาลีพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งปลาทอเนาะ <laughs> ปลาสีลงหลีลงตอด เขากะเคี้ยวปลากะ ทอเป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่พี่น้อง นี่บ่าวแพงออกมาหน้าเนาะหน้าหน้าทงนี้ อากาศกะดี ปลากำลังทอพี่น้องเอ้ย ท่ออยู่หนาลีเนาะแต่ว่ามันบ่ลงเนาะพี่น้องเนาะ ท่อเป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่ หลายแท้ๆปลา บ่าวแพงก็มานั่งเบิ่ง บ่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นานแล้วเนาะบ่าวแพงก็ มานั่งเบิ่ง เพราะว่าไปอยู่กรุงเทพก็ ห้าหกปี ปลาหนาลีบ่าวแพงเองเนาะ ท่อพี่น้องหักบ่ลงเนาะ ถ้าลงก็ คือสิได้หลายอยู่อันนี้ปลาบ่ลงเนาะพี่น้องเนาะ มาท่อซื่อๆ หักบ่ลงลี ลงก็ขึ้นมาได้เนาะพี่น้องเนาะ ลงไปแล้วมันก็ขึ้นมาคือเก่า เริ่ม ลงไปแล้วก็ขึ้นมา ปลาน่าหลายคักพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ยังสิเป็นกลุ่มน้อยถ้าเป็นกลุ่มใหญ่นี่เป็นแผ่นเลยพี่น้องเอ้ย มานั่งเบิ่ง ตามทุ่งนากะตามป่าเขากะ บ่อนสนั่นอยู่พี่น้อง อากาศดีดีครึ้มฟ้าครึ้มฝน หลายคักพี่น้องเอ้ยปลา หมกคือสิแซ่บเนาะ บ่ลงพี่น้อง ท่อเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม เขาก็มาถาซ่อมเมืองป้านำผู้เจ้า เขา <laughs> เนี่ยอย่ากัดหลีเด้ หาหลักกัดหลีเจ้าของนี่ เนี่ยพี่น้องท่อเป็นแผ่นเนี่ย แต่ว่าบ่ลงเนาะ ท่อซื่อๆบ่ลงพี่น้อง บ่ย้านคนซ้ำปลาก็ได้ บ่าวแพงก็สินั่งเบิ่งอยู่นี่แหละพี่น้อง เพราะว่าบ่าวแพงมักเบิ่งเนาะ อยู่กับธรรมชาติ บ่าวแพงก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็สิบรรยายไปนำ ผิดพลาดใดๆก็ขอโทษขออภัยเด้อเว้าบ่เก่งบ่าวแพงก็ได้ หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่แหละเพิ่นว่า ในน้ำมีปลาในนามีข้าว โอ้ แตกโคบๆอยู่เนาะ หักบ่ลงพี่น้อง ลงมาลงไปก็ขึ้นมาคือเก่านี่ สวิงตักจักบาทเด้เนาะพี่น้องเนาะ สวิงตักเบิ่งเด้เนาะ สิเป็นปลาสูดปลาสูดปลาซิวพี่น้อง ปลาสูดปลาซิวอุ้ยหลายคักหลายแหน่แท้เด้ จั่งใดก็อย่าลืมเนาะ ฝากติดตามรับชมช่องบ่าวแพงแหน่เด้อ ปลารดแหล้วก็มีพี่น้องปลารด ลอยอยู่ตามข้างลีหั้นแหละพี่น้องหักบ่ลง ลอยหลายแท้ๆหมอนี่สิจอบกินปลาพี่น้องขึ้นมาแล้วฮะขึ้นมา แนมหยังขาว หลายคักพี่น้อง หมกคือสิแซ่บเนาะพี่น้องส่ำนี้เนาะ หลายคักหลายแหน่ บ่ลงพี่น้องท่ออยู่ตามข้างๆ หลายพี่น้องเอ้ย ปลานะ ลงไปก็ขึ้นมาได้คือเก่า น้ำบ่แห้งพี่น้อง หรือว่าบ่ทันได้กินดอกข้าวแล้วบ่ลงบ่ เนาะพี่น้อง ถ้ามันได้กินดอกข้าวมันอาจสิลงเนาะปลานี่ จั่งใดก็รับชมบรรยากาศนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อืม สวิงบ่าวแพงอยากตักเด้อพี่น้องเอ้ย หมอนี่ก็แนมปลาอยู่พี่น้อง แนมแต่เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะได้แต่แนม <laughs> นั่งเฝ้าปลาบ่อย่ากัดหลีเด้ออย่ากัดหลี อืม ลมก็อวยพี่น้องเอ้ยหัวหัวลมอวย บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าเนาะ โอ้ พ่อบ่าวแพงก็เฮ็ดคอกไก่พ่อกับแม่ก็อยู่เถียงนาพู้นเนาะ เฮ็ดคอกไก่บ่าวแพงก็ มานั่งเบิ่งปลา บ่าวแพงบ่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้หลายปีเนาะ ได้อยู่แบบได้เห็นแบบนี้ หลายคักพี่น้อง อันนี้เป็นกลุ่มน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเป็นกลุ่มใหญ่นี่สิเป็นปลาใหญ่แล้วเนาะ เป็นปลาข่อปลาดุกทอ แต่ปลาใหญ่บ่มาช่วงนี้ ต้องคนอยู่ห่างๆเนาะสิมาแต่ปลาน้อย คนอยู่ห่างๆปลาใหญ่สิมาเป็นแผ่นคือกันเป็นแบบนี้แหละพี่น้องปลาใหญ่มากะ ลงไปก็ขึ้นมาเนาะพี่น้อง ลงแล้วก็ขึ้นลงแล้วก็ขึ้น อันนี้เป็นกลุ่มน้อยซื่อๆพี่น้อง สวิงตักเด้ <laughs> ตักบ่ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ปล่อยให้มันลงเองเนาะ โพดว่าปลา ถ้าลงเบิดนี่นะ บ่มีบ่องไว้เด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดปลาแดกเฮ็ดปลาร้าก็บ่มีไหใส่เลยถ้าไปลงเบิดนี่นะ หลายโพดพี่น้อง อืม บ่เห็นบรรยากาศแบบนี้นานแล้วพี่น้องเอ้ย มีความสุขเด้พี่น้อง <laughs> โอ้ ดุดอยู่ตามป่าหญ้าพี่น้อง ปลากะดื้อเด้พี่น้องบ่ลงหักดุด ดุดตามป่าหญ้าดุดตามป่าเขาพู้น หักบ่ลง สงสัยมาเล่นน้ำซื่อๆเนาะ มาเล่นให้น้ำพัดน้ำไหล บ่าวแพงก็ สิถ่ายให้ได้เบิ่งได้ชมกันนั่นแหละเนาะ ถ่ายไปแล้วก็บรรยายไปนำ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ปลานี่หลายอีหลีพี่น้อง มีปลาข่อเนาะ ปลาข่อน้อย มีปลาข่อขึ้นมาแล้วพี่น้อง ปลาข่อ จักมาเฮ็ดหยังบ่ลงพี่น้อง ขึ้นมาสงสัยมาเล่นซื่อๆ ปลาข่อปลาซิว อันนี้สิเป็นพวก ปลาซิวกับปลาสูดเนาะพี่น้อง ปลาสูดปลาซิวปลาขาวมน หลายอีหลี ฝั่งนั้นก็เต็มเลยพี่น้องพู้น สวิงเด้เนาะพี่น้องเนาะ สวิงตักเพิ่นเด้ ปลาใหญ่สิอยู่ป่าเขาพี่น้องหมุนป่าเขาลุกลิกลุกลิกลุกลิกอยู่ ตัวใหญ่เพิ่นบ่สิบ่ออกมาเนาะตอนมีคนอยู่ ถ้าบ่มีคนนี่ออกมาเต็มแบบนี้แหละพี่น้อง ก็คือปลาน้อยออกมานี่ บ่าวแพงเจาะเบิ่งหลายเทื่ออยู่ บ่ลงพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ้านนอกทุ่งไร่ทุ่งนา หากินปูกินปลาไปซั้นแหละ มาอยู่บ้านก็มีความสุขอีกแบบเนาะ ถ้าไปอยู่กรุงเทพก็มีความสุขอีกแบบ ความสุขมันหาได้เนาะพี่น้องเนาะ สถานที่แตกกัน แตกต่างกัน ความสุขก็แตกต่างกันไปเนาะ อยู่กรุงเทพก็มีความสุขแบบหนึ่ง ถ้าบ่มีโควิดก็ ถ้าบ่าวแพงบ่หนีโควิดก็คือสิได้อยู่กรุงเทพนานอยู่เนาะ คือสิบ่ได้มาเบิ่งแบบนี้ บ่าวแพงบัดติดโควิดก็จำเป็นต้องมาเนาะ มารักษาตัวอยู่บ้าน ก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งพี่น้อง เว้าซื่อๆ ความสุขก็หาได้ทุกที่เนาะ ความสุขแล้วแต่ใจมัก บ่าวแพงก็อยู่บ้านก็มีความสุข อยู่พู้นก็มีความสุขได้คือกัน ถ้าบ่มีโรคโควิดบ่าวแพงก็คงคือสิอยู่กรุงเทพนานหลายปีอยู่พี่น้อง เพราะว่าหาเงิน โควิดเข้ามาก็จำเป็นก็ต้องกลับมาบ้านเกิดเนาะ พ่อแม่ให้มา มานั่งเบิ่งปลา อันนี้ก็มานั่งเบิ่งปลาคือกันพี่น้อง มานั่งเป็นหมู่ซ้อมปลาอยู่ หลายพี่น้อง ให้พี่น้องเม้นมาเนาะว่าเฮ็ดแนวใดกินมันสิแซ่บ <laughs> หมกบ่หรือว่าก้อยหรือว่าแนวใด หมกก็แซ่บเด้เนาะพี่น้องเนาะ ใส่ผักอีตู่ หมกใส่ผักอีตู่ หมกปลาหอม ใส่ผักอีตู่ ใส่ผักขะแยงเนาะพี่น้องเนาะ มานั่งเผาปลาแล้วก็เว้าพื้นหมกปลาเนาะพี่น้อง <laughs> หมกใส่ผักอีตู่ ผักกะแยงเนาะ หรือว่าผู้มักก้อยก็ก้อย คั้นส้มมดแดงเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องทางอีสานโอ้ย บ่าวแพงเคยไปตัดอ้อยเนาะ ไปไปสอนมาก้อยสู่กันกิน บ่าวแพงเคยไปตัดอ้อยอยู่อำเภอสนุมานเด้อ จังหวัดอำนาจเจริญ บ่าวแพงก็เคยไปตัดอ้อย มัดมัดละบาทพี่น้อง บ่าวแพงไปตัด อายุ อายุบ่าวแพงสิบสี่ สิบห้า ไปตัดอ้อยนะ ตั้งแต่อายุสิบสองสิบสามปีเนาะหาเงิน ตัดอ้อยข้ามฝั่งโขงไปไปขึ้นอำเภอ ไอ้สนุมานเนาะ อืมปลา สะออนเด้พี่น้องเอ้ย เป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่เนาะ บ่าวแพงก็ได้แต่นั่งเบิ่งหั้นแหละพี่น้อง <laughs> ปลาบ่ลง หลายคักหลายแหน่อีหลีนี่ โอ้หลายแฮงพี่น้องจนดำเนาะ จนดำ จนดำเบิดเลย มาหลายแฮง จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะ ติดตามรับชมช่องบ่าวแพงแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแพงเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ เอฟ ซี บ่าวแพงทุกผู้ทุกคน ที่ว่าเข้ามาให้กำลังใจบ่าวแพงนำ มกเนาะพี่น้องเนาะมกหรือว่าก้อย ทางป่าเขาก็สิมีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้อง ปลาข่อปลาดุกลอยอยู่ทางในพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่าวแพงออกไปนี่สิเป็นปลาใหญ่มาเนาะปลาน้อยบ่กล้าเข้ามาปลาใหญ่สิมาเต็มหน้าเลยพี่น้อง ลอยไปลอยมาอยู่ ถ้าบ่าวแพงมานั่งก็สิมีแต่ ปลาน้อยๆแหน่เนาะปลาซิวปลานี่ หลายพี่น้องหลายปลา โอ้ ปลาใหญ่พี่น้อง อ่ามาฮอดนี่ก็เวลาก็ สมมาพาควรแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวแพงก็สิขอปิดคลิปเด้อ ถ้าพี่น้องอยากเบิ่งหยังอยากให้บ่าวแพงถ่ายหยังก็บอกมาได้เด้อบ่าวแพงสิไปถ่ายให้เบิ่งเนาะถ้าพอเป็นไปได้ <laughs> บ่าวแพงก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยากเบิ่งบรรยากาศแบบใดเนาะ บ่าวแพงก็สามารถถ่ายให้พี่น้องเบิ่งได้ให้ เอฟ ซี เบิ่งได้เนาะ จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี บ่าวแพง มาฮอดนี่บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปเนาะสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดีสบายดี